เลขเด่นจักรราศีประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอาจารย์แมนโหรพลังเลขนะครับ ก็พบกันเป็นประจำนะครับและวันนี้เลขเด่นจักรราศีงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ จริงๆแล้วท่านจะเรียกดาวเด่นก็ได้นะครับหรือว่าเลขดาวเด่นก็ได้ก็ถูกต้องหมดนะครับ สมัยก่อนนี่หมอแมนก็พยายามเลี่ยงคำว่าเลขนะครับบางที เรื่องของAI นะครับระบบต่างๆเนี่ยที่เขามาจับเจออะไรพวกนี้นะครับบางทีก็คือระบบของประเทศเราเนาะ ยังไม่ได้เปิดกว้างนะครับทั้งที่เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่บอกยังไม่ได้เปิดกว้างเพราะอะไรบางทีเนี่ยAI นะจับเนี่ยคำว่าเลขคำว่าอะไรเงี้ยเลขเด่นอะไรพวกนี้นะครับอ่ะ เกิดการเขาเรียกว่าอะไรนะแจ้ง ว่า กึ่งๆว่าเฮ้ยเป็นเนื้อหาที่ไม่เป็นมิตร <laughs> อะไรอย่างนี้นะไปมอมเมาไปอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องแบบว่าสลากเรื่องหวยอะไรพวกนี้ใช่ไหม ก็จะเซ็นเซอร์คำว่าเลขเด่นอะไรเงี้ย AI ตรวจจับปุ๊บบางทีโดนแจ้งแบบละเมิดกฎชุมชนอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีพวกนี้อยู่นะครับมันก็เลยเลี่ยงๆเห็นไหมหมอแมนสมัยก่อนหมอแมนก็เรียกว่าดาวเด่นอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับก็ ไม่แน่ใจนะอาจจะผ่อนปลนแบบน้อยลงอะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นคำธรรมดามากๆเลยนะ เลขเด่นอะไรพวกนี้นะครับอ่ะคราวนี้มาใช้คำว่าเลขเด่นนะก็ชัดเจนกันไปนะเลขเด่นจักรราศีนะครับแต่ก็ให้รู้กันนะครับว่าเลขเด่น จักรราศีเนี่ยถอดรหัสมาจากดวงดาว นะครับในจักรราศีในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับซึ่งถอดรหัสออกมาเป็นตัวเลขเอาอิทธิพลดาวที่เด่นๆในวันนั้นนะครับนำมาแทนค่าเป็นตัวเลขนะครับ FC ทุกท่านนะครับฟังหมอแม่นบ่อยๆก็รู้แล้วว่าดาวไหนแทนด้วยเลขอะไรนะครับคราวนี้เราจะมา ไฟกันในส่วนของอะไรในส่วนของตำแหน่งในส่วนของการคัดมาว่า6ตัวเนี่ยคัดได้ตัวไหนบ้าง นะครับ สำหรับคราวที่แล้วนะครับดาวเด่นต้องบอกว่า เขาเด่นสมชื่อนะครับนะฮะตามที่เราคัดกันมานะที่หมอแมนคัดกันมาเนาะแล้วจัดวางนะครับคราวที่แล้วหมอแมนให้ก็คือ587196นะครับ587196นะก็จัดวางไว้เนี่ยตามตำแหน่งแบบนี้นะครับก็คืออย่างเลข7เนี่ยเอาไว้หลักหน่วยนะครับด้านบนนะเลข8เอาไว้หลัก10ด้านบนนะครับปรากฏว่าเขามาเนี่ย <laughs> เขามา87ตรงๆเลย แต่เขามาด้านล่าง <laughs> เขามาข้างล่างนะครับ ซึ่งก็เข้าใจได้บางทีเราจัดวางเนี่ยนะลำพังเอา พูดกันตรงๆนะลำพังเนี่ยวางตามหลักนะ <laughs> ให้มันอยู่ตามหลักเนี่ยหลัก10หลักหน่วยเนี่ยก็ยากแล้วนะ ยากแล้วนะใช้คำว่าบางทีอาจจะแบบโคตรยากเลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมาวางอีกนะว่าเขาจะมาข้างล่างหรือข้างบนอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยยากกว่าอีกนะ <laughs> อันนี้ยากกว่านะครับก็ เอาเป็นว่ามาเนี่ยนะจัดวางไว้หมอแมนจัดวางไว้ด้านบนเห็นไหมด้านบนนะครับแต่เขามาข้างล่างเนาะรางวัล2ตัวล่างนะครับ เลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล87นะครับแต่ถามว่ามาตรงหลักเลยไหมตรงหลักเลยนะ87เลยนะ มาแบบตรงหลักนะครับนี่เขาเรียกว่าก็ไม่อยากจะคุยกันก็คนเรามันฝีมือก็อย่างเงี้ย <laughs> หยอกหยอกหยอกนะฮะ ประมาณนี้นะครับนี่คือดาวเด่นนะที่จัดวางไว้แล้วมันเข้า2ตัวด้านล่างนะครับอีกชุดหนึ่ง คือเลขดาวเด่นที่เข้าอีกชุดหนึ่งคือ รางวัลเลขท้าย3ตัวนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล ครั้งที่1นะครับเลขท้าย3ตัวก็คือ965เห็นไหม965นี่ฮะเลขดาวเด่นก็เข้าไปนะครับ965นะครับแต่นี้จะผิดหลักไปหน่อยนะ หมอแมนวางไว้ถ้าวางตามนี้ก็คือ596อะไรเงี้ยเขามา965นะครับ ก็เฉียดไปนิดนึงนะ <laughs> เฉียดไปนิดนึงถ้าเกิดว่า9กับ6นี่ขยับมาข้างหน้าหน่อยหมายถึงว่าเลขที่เราให้นะแล้ววางเลข5ไว้ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยโอ้โหมาแบบเป๊ะเลยนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็ถือว่าดาวเด่นที่เราคัดมานะครับมาให้เห็นอยู่นะ มาให้เห็นอยู่นะครับแล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกก็ไม่เป็นไรช่างมันไม่ขอพูดถึงก็แล้วกันนะครับเด่นๆก็คงจะเป็น87ที่เราเห็นกันนะครับนี่คือนะครับ ความเขาเรียกว่าอัศจรรย์ละกันของ เลขเด่นที่ถอดรหัสจากดวงดาวนะครับบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะมันคนละเรื่องนะฮะเรื่องของโหราศาสตร์กับเรื่องของหวยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคือโหราศาสตร์เนี่ยมันเป็นทุกเรื่องของมนุษย์นะครับถ้าใครศึกษาโหราศาสตร์จะรู้นะครับโหราศาสตร์มี12ภพเรือนนะครับซึ่งแทน12เรื่องราว ของชีวิตมนุษย์เลยนะครับตั้งแต่เกิดยันตายนะ แทนหมดเลยนะครับสามารถตีความได้หมดเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าสรรพสิ่งใดๆเรื่องราวสตอรี่อะไรที่อยู่ในโลกใบนี้นะครับโหราศาสตร์สามารถมีคำตอบให้ได้หมดเลยนะครับก็ อยู่ที่ว่าเราจะนำโหราศาสตร์มาใช้ในเรื่องอะไร นะอันนี้พูดถึงโหราศาสตร์ที่เป็นโหราศาสตร์จริงๆนะ โหราศาสตร์ที่แบบใช้ดวงดาวหลักๆนะ <laughs> คนจะชอบเข้าใจผิดว่า โหราศาสตร์ก็ รวมหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เรื่องแบบ คือเรื่องจะเป็นเรื่องศาสตร์อื่นๆเนี่ยบางทีมาทีหลังนะครับแต่หลักๆเลยนะครับเมนของวิชาโหราศาสตร์เนี่ยนะครับจะต้องว่ากันถึงเรื่องของดวงดาวนะครับเอาล่ะโอ้โหนอกเรื่องมาเยอะแล้วขออภัยด้วยนะเรามาที่ดาวเด่นในวันนั้นนะวันที่1มิถุนายน2568นะครับก็มี ดาวเด่นหรือเลขเด่นนะครับ6ตัวเราเริ่มกันที่ตัวแรกคือเลข2ครับเลข2นะครับ ดาวจันทร์เนี่ยโคจรนะครับเคลื่อนย้ายนะครับในวันที่ วันไหนนะดูอีกที <laughs> ในวันที่30นะครับ30พฤษภาคมนะครับ30พฤษภาคมดาวจันทร์เนี่ยย้ายนะย้ายก็เป็นเกษตราธิบดีเวลา 1 ทุ่ม 1 นาทีนะครับวันนั้นดวงจันทร์ดาวที่ย้ายนะใกล้สลากออกก็มีผลอยู่แล้วแล้วก็ จันทร์เนี่ยดันย้ายมาเป็นเกษตรด้วยคือเข้มแข็งมั่นคง นะครับจริงๆโดยดวงทั่วไปก็เด่นในเรื่องของทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่องบ้านรถยนต์ครอบครัวอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ คนวันจันทร์ก็จะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของโชคเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ยานพาหนะอะไรพวกนี้คือดาวจันทร์ก็แทนคนวันจันทร์นะเนาะนี่มีความโดดเด่นนะก็ถือว่าเลือกดาวที่เด่นออกมาปุ๊บเราจัดวางแล้วก็ถอดรหัสเป็นเลข2เลยนะครับหมอแมนจัดวางไว้หลักร้อยด้านบนนะครับต่อมานะครับ ก็คือดาวศุกร์เลข6นะครับดาวศุกร์เลข6ก็ต้องเลือกแน่นอนเพราะว่าเขายกย้ายในวันที่2มิถุนายนนะครับถึงแม้จะเป็นการย้ายหลังสลากออกก็จริงแต่ก็ถือว่าใกล้มากๆนะครับแล้วก็ การย้ายตำแหน่งนี้นะครับ ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นดาวที่ มีความโดดเด่นมีความสูงส่งแล้วกันนะครับ ที่กำลังไต่ลงจากตำแหน่งสูงส่งแต่ว่ายังมีพลังที่ดีอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังมีความสำคัญอยู่ก็เลือกเป็นเลข6นะดาวศุกร์นะครับวางไว้ตำแหน่งหลัก10นะครับหลัก10ด้านบนนะครับ ต่อมาครับเลือกเป็นดาวเสาร์เลข7นะครับดาวเสาร์เลข7นะครับดาวเสาร์เนี่ยนะครับเขา ยกย้ายราศีวันที่19พฤษภาคม นะครับยกย้ายวันที่19แน่นอนดาวที่ย้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ราหูเลข8พฤหัสเลข5เสาร์เลข7เนี่ยเขามีความโดดเด่นอยู่แล้ว นะครับเพียงแค่ว่าจะโดดเด่นมากหรือน้อย เสาร์เนี่ย ย้าย เป็นวินาศดวงเมืองเอาจริงถามว่าเด่นไหมไม่ได้เด่นมาก นะครับไม่ได้เด่นมากแต่ก็ย้าย <laughs> แล้วเป็นไงฮะเขาเป็นคู่มิตรกับราหู ต่อให้กำลังของเสาไม่ดีแต่กำลังของราหูเนี่ยเขาเรียกว่าเพียงพอที่จะ ฉุดดึงเพื่อนขึ้นมาเห็นไหมคราวที่แล้วเด่นไม่เด่นนะมา8-7อ่ะนะราหูกับเสามาคู่กันเลยอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เด่นเหมือนกันอีกรอบต้องให้นะดาวเสาร์เลข7หมอแมนว่ามาแน่ๆเลยนะครับเราก็เลือกนะเลข7วางไว้หลักหน่วยด้านบนนะครับ ต่อมาครับเลือกเป็นอังคารเลข3นะครับดาวอังคารเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งนิดนะครับก็คืออ่อนแรงเสื่อม <laughs> นะครับยังเสื่อมยังอ่อนแรงอยู่นะครับแต่ทำไมโอ้โห ดาวจันทร์ย้ายเข้าไปวันที่30พฤษภาไปกระตุ้นไง ได้ ดาวคู่สมประโยชน์หรือว่านักโหราศาสตร์โบราณหน่อยบอกดาวคู่ชู้ใช่ป่ะเป็นคู่สมประโยชน์นะครับก็คือเสน่ห์เหลือร้าย นะครับก็ได้อานิสงส์ของดาวจันทร์เนี่ยมาช่วยนะครับทำให้ โดดเด่นขึ้นมา ที่สำคัญเนี่ยได้อานิสงส์จากดาวพระเกตเลข9มากระตุ้นด้วยนะครับคือดาวพระเกตเลข9เวลาเขาย้ายไปอยู่กับดาวดวงไหนเนี่ยเขาจะส่งพลังให้ดาวดวงนั้นเนี่ยทวีคูณขึ้นไปเป็น2เท่า นะฮะอันนี้ก็ต้องระวังอย่างดาวคนวันอังคารเนี่ยนะครับถ้า ตั้งแต่ช่วงวันที่23พฤษภาคมเนี่ยนะครับนับไปประมาณ2เดือน2เดือนครึ่งเนี่ยนะครับพฤษภานะครับถึงประมาณ19กรกฎาคมเนี่ยคนวันอังคารเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง นะครับในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับหรือว่าการขูดขีดเรื่องของยานพาหนะอุบัติเหตุต่างๆนะครับนอกจากคนวันอังคารต้องระวังแล้วคนราศีเมษต้องระวังคนราศีพิจิกต้องระวังนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงยกย้ายของดาวพระเกตที่มีผล นะครับต่อดาวอังคารซึ่งดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวคนวันอังคารและราศีเมษและราศีพิจิกนะก็คือมีผล กระทบชิ่งกันไปนะครับ อันนี้บอกไว้เป็นเกร็ดความรู้เฉยๆแต่ในแง่ของตัวเลขเนี่ยมันก็ทำให้ เลขตัวนั้นโดดเด่นขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเด่นไม่เด่นคราวที่แล้วเขาแอบมาแล้วนะ309เห็นไหมด้านบนนะครับรอบนี้นะครับอาจจะมาอีกนะครับแต่เลือกไว้เป็นด้านล่างนะหลักร้อยครับเลข3นะครับต่อมาครับเราพูดถึงไปแมปเลยนะครับก็คือ พระเกศเลข9นะครับ ดาวพระเกศเลข9เนี่ยเขาย้ายวันที่23พฤษภาคมเพราะฉะนั้นความโดดเด่นนะไม่ต้องพูดถึงแล้วดาวที่ย้ายใกล้สลากออกนะครับโดดเด่นแน่นอนแล้วก็ พอย้ายไปเนี่ยจริงๆอยู่เขาหลุดจากตำแหน่งมหาอุดนะ จริงความโดดเด่นเขาอาจจะน้อยลงแต่ว่า ก็ไม่แน่นะครับเขาอาจจะมานะครับโดนดาวจันทร์ไปกระตุ้นนะครับในวันที่30พฤษภาคมนะครับแล้วอยู่ร่วมกับอังคารด้วยนะครับโดนอาทิตย์กระตุ้นโยกกระตุ้นกันนะครับลองดูนะว่า จะมาไหมนะครับเลือกเป็นเลข9นะครับดาวพระเกตนะครับและตัวสุดท้ายนะครับหลายๆคนอาจจะแบบกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็น5หรือ8เพราะว่าพฤหัสย้ายราหูก็ย้ายแต่ราหูมาเนี่ย 3-4 งวดติดแล้ว <laughs> นะครับมาตั้งแต่ไหนอ่ะ ย้อนไปหลายงวดเลยมาเท่าไหร่นะ78เหรอ แล้วก็มาอะไรอ่ะ85ใช่ไหม85แล้วมาอันนี้มาอะไรนะ87อีกนะครับ88อีกก่อนหน้านั้น <laughs> คือมาแบบ4งวดให้เห็นแล้วนะเลข8อ่ะนะยังไงจะมาอีกไหมนะหรือจะเป็นพฤหัสที่เพิ่งย้ายวันที่13พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็หมอแมนเลือกเป็น <laughs> เลข8ครับ <laughs> ราหูครับ คือเลข8เนี่ยเป็นดาวที่ สับขาหลอกเก่งที่สุดแล้วเห็นไหม เราเก่งไว้งวดหนึ่งเขาจะมาก่อนเขาจะมาก่อนเขาจะมาก่อนเลยเขาจะหลอกลวงเราเห็นไหมเราเก่งไอ้งวดที่เก่งไว้เป็นไงบางทีเขาอาจจะไม่มานะงวดที่เก่งไว้อ่ะหรืออาจจะมาแบบเก่งข้างล่างเขามาข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วจังหวะที่แบบมีดาวดวงอื่นมาขโมยซีนแล้วนะคิดว่าจะเด่นกว่า เขามาอีก <laughs> คือเป็นดาวแห่งการล่อลวงจริงๆล่อหลอกล่อลวงนะราหูเนี่ยจริงๆเอาเรื่องเลยนะ เพราะนั้นเนี่ย ก็ ทิ้งเขาไม่ได้อะราหูเนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่ง อบายมุขนะเป็นเจ้าแห่งความเสี่ยงอยู่แล้วแล้วก็เป็นเจ้าแห่งการลวงหลอกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือต้องพูดนะครับเพราะว่า ในวันนั้นเนี่ยที่สลากออกเนี่ยนะครับออกตรงว่าวันอาทิตย์แล้วยามเนี่ยยามที่สลากออกไปออกยามอังคารหรือว่ายามภุมโมอย่าลืมนะว่า ยามอังคารเนี่ยในทิศตรงข้ามก็คือยามก็คือราหูนะครับเป็นดาวตรงข้ามกันในระบบมหาทักษาแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุกันด้วยเป็นดาวคู่ธาตุลมนะเพราะฉะนั้นหมอแมนดูเนี่ยโอ้โห3กับ8นี่ก็โดดเด่นมากๆเห็นไหมก็เลือกเป็นเลข8เนี่ยแล้วห้อยไว้ตำแหน่ง หลักหน่วย ด้านล่างนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเพราะคราวที่แล้วเขาก็มา คราวที่แล้วเนี่ยเขาก็มาด้านล่างนะ 87ไม่รู้เหมือนกันนะคราวนี้นะเผลอๆก็อาจจะมาด้านบนก็ได้หรือยังไงหรืออาจจะมาข้างล่างเหมือนเดิมแต่สลับนะหน่วยสลับหลักหน่อยอะไรเงี้ย นะเขาเป็นดาวที่สับขาหลอกเก่งที่สุดแล้วนะไม่รู้ราหูหรือโรนัลโดก็ไม่รู้นะ <laughs> นะนี่เลยดาวเด่นนะครับก็เดี๋ยวไม่รู้ว่า แมนยูนี่จะได้แชมป์หรือเปล่านะ ตอนคลิปนี้ออกไปแล้วเดี๋ยวแมนยูเขาจะ ลงสนามแข่งนัดชิงนะวันที่21นะครับ ก็ใส่เสื้อเอาฤกษ์เอาชัยซะก่อนนะครับ <laughs> ก็ได้ก็ดีนะไม่ได้ก็นะทำใจอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะว่ากันไปเอาครับขอทุกท่านเนี่ยนะ โชคดีแล้วเฮงๆนะหยิบจับตัวไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆนะขอให้ถูกรางวัลถูกเลขกันนะครับอย่าลืมในเรื่องของการเข้ากลุ่มด้วยแล้วกันนะฝากไว้กับกลุ่มเลขเด็ดประจำวันชื่อกลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะครับรายละเอียดก็ตามนี้เลยนะตามที่ให้ไว้เนี่ยมีผลประโยชน์ตามนี้ค่าใช้จ่ายตามนี้แอดไลน์มาสอบถามกัน นะครับสบายๆนะตอนนี้โอ้โหสมาชิกกลุ่มเยอะมากๆนะครับอ้าวว่ากันใหม่ในสูตรต่อไปอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับขอให้เฮงๆโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ